สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับมวยปล้ำดูถูกสติปัญญา on YouTube นะครับ ช่องมวยปล้ำนะครับ ที่จะมอบสาระความรู้นะครับ ให้กับแฟนมวยปล้ำทุกคนนะ โดยเฉพาะสำหรับใครที่ไม่อยากถูกมวยปล้ำดูถูกสติปัญญาทั้งหลายหลอกลวงอยู่นะครับ ก็ต้องติดตามช่องของเราเอาไว้ให้ดีเลยนะครับ วันนี้ก็กลับมาอีกครั้งนะครับสำหรับ Wrestler of the Year The Series นะครับ ที่เราจะมาพูดถึงนะครับ นักมวยปล้ำแห่งปีในแต่ละปีนะครับ ว่าเขายอดเยี่ยมยังไงถึงคู่ควรกับรางวัลนักมวยปล้ำแห่งปีนะครับ ซึ่งตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงปี สองพันสิบแปด เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งก็เป็นปีของ Hiroshi Tanahashi นะครับ สุดยอดนักมวยปล้ำตลอดกาลอีกคนนะครับ แห่งยุคปัจจุบันนะครับ ซึ่งปี สองพันสิบแปด ก็เป็นปีที่ยอดเยี่ยมมากสำหรับทานาฮาชินะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับเราก็จะมาบอกว่าเนื้อเรื่องเรื่องราวของ Hiroshi Tanahashi เนี่ยมันยอดเยี่ยมแค่ไหนนะครับ จนทำให้เขาชนะแล้วก็ได้รางวัล Wrestler of the Year หรือนักมวยปล้ำยอดเยี่ยมประจำปี สองพันสิบแปด นะครับ ซึ่งแน่นอนครับว่าในคลิปนี้ก็เหมือนกับคลิปก่อนๆนะครับ ที่เกณฑ์ในการคัดเลือกนักมวยปล้ำแห่งปีเนี่ยก็มีทั้งหมด สาม เรื่องนะครับ แน่นอนเหมือนเดิมนะครับ หนึ่งก็คือเนื้อเรื่องนะครับ เนื้อเรื่องต้องดี เนื้อเรื่องต้องยอดเยี่ยมนะครับ เนื้อเรื่องต้องเป็นเนื้อเรื่องที่คุณภาพนะครับ สองคือแมตช์การปล้ำต้องดีนะครับ แล้วก็สามนักมวยคนนั้นต้องสร้าง Impact ในวงกว้างนะครับ ให้กับวงการมวยปล้ำนะครับ ในภาพรวมนะ ซึ่งทานาฮาชิเป็นคนที่ทำได้ดีที่สุดนะครับ กับทั้งสามข้อที่ผ่านมาในปี สองพันสิบแปด นะครับ แต่ก่อนจะไปดูว่าทานาฮาชิยอดเยี่ยมยังไงในปี สองพันสิบแปด ผม รีแคปเนื้อเรื่องเรื่องราวของทานาฮาชิสั้นๆก่อนนะครับ ในปี สองพันสิบแปด ทานาฮาชิเนี่ยเริ่มต้นปี สองพันสิบแปด ด้วยการปล้ำในศึก Wrestle Kingdom ครั้งที่ สิบสอง นะครับ ป้องกันแชมป์ ไอ ดับเบิลยู จี พี Intercontinental เส้นที่ผมถืออยู่เนี่ยแหละครับ กับ เจ ไว นะครับ เอาชนะไปได้ แต่หลังจากนั้นไม่ถึง หนึ่ง เดือนหลังจากชนะ เจ ไว ครับ ทานาก็ไปเสียเข็มขัดเส้นนี้ ไอ ดับเบิลยู จี พี Intercontinental นะครับ ให้กับมิโนรุ ซูซูกินะครับ ด้วยการโดนล็อกขาจนแพ้นะครับ เป็นการเริ่มเปิดเนื้อเรื่องว่าตั้งแต่ต้นปี สองพันสิบแปด ทานาเนี่ยมีอาการบาดเจ็บที่ขาที่เข่าสะสมอยู่ตั้งแต่เริ่มนะครับ หลังจากนั้นทานาเข้าสู่ New Japan Cup นะครับ แล้วก็ผ่านเข้าถึงรอบชิงชนะเลิศนะครับ แต่ก็เป็นอีกครั้งครับที่ไปโดนหักขาจนแพ้โดยแซ็กเซเบอร์จูเนียร์แพ้ในรอบชิงชนะเลิศนะครับ อดชนะ New Japan Cup นะครับ หลังจากนั้นทานา ก็ไปชิงแชมป์ ไอ ดับเบิลยู จี พี Heavyweight กับโอกาดะแล้วก็แพ้ไปอีกนะครับ ซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยทานาก็จะมีอาการบาดเจ็บรบกวนนะครับ ก็คือเจ็บที่เข่าเจ็บที่ขาเนี่ยเจ็บจริงๆนะครับ ก็จะพักการปล้ำไปสั้นๆครับประมาณเดือนกว่าๆเพื่อเตรียมร่างกายเข้าสู่ จี วัน Climax นะครับ หลังจากนั้นใน จี วัน ทานาก็จะเป็นผู้ชนะนะครับของบล็อก A นะเหนือโอกาดะแล้วก็ เจ วาย เข้าสู่รอบชิงชนะเลิศ ไปเจอกับโคตะอิบูชินะครับ แล้วก็ชนะไปได้นะครับทำให้ Tanahashi ชนะ จี วัน Climax เป็นครั้งที่สามในชีวิตของตัวเองนะครับ หลังจากนั้น Tanahashi ก็จะไปป้องกันสิทธิ์ที่จะได้ชิงแชมป์นะใน Wrestle Kingdom นะครับ สิทธิ์ของผู้ชนะ จี วัน Climax นะครับ ด้วยการเอาชนะโอกาดะและก็ เจ วาย นะครับ ก่อนที่จะปิดเนื้อเรื่องในปีนี้ด้วยการไปปล้ำ Wrestle Kingdom ครั้งที่ สิบสาม นะครับ ด้วยการเอาชนะเคนนี่โอเมก้าแล้วก็คว้าแชมป์ โลก ไอ ดับเบิลยู จี พี กลับมาครองได้อีกครั้งนะครับ นี่ก็คือเนื้อเรื่องทั้งหมด ของ Tanahashi ในปี สองพันสิบแปด นะครับ เพราะฉะนั้นเรามา เข้าพอยต์เข้าประเด็นเลยว่าเนื้อเรื่องของทานาเนี่ยมันดียังไงนะครับ ความยอดเยี่ยมของเนื้อเรื่องของ Tanahashi เนี่ยคือการสร้างสามเส้นเนื้อเรื่องที่ดีมากๆนะครับ ภายในปีเดียวกัน ซึ่งไม่ได้เป็นเส้นเส้นเรื่องทีละเรื่องจบด้วยนะ มันเริ่มต้นไปพร้อมกันทั้งสามเส้นนะครับ เส้นเรื่องแรกก็คือ เส้นเรื่องของ Tanahashi กับ เจ วาย นะครับ เจ วาย กลับมานิวเจแปนและเป้าหมายแรกของ เจ วาย คือจะเอาชนะ Tanahashi ให้ได้ นะครับ ในศึก Wrestle Kingdom ครั้งที่ สิบสอง อย่างที่ผมบอกชิงแชมป์ ไอ ดับเบิลยู จี พี Intercontinental แต่ก็แพ้ไปนะครับ ทานาชนะไปได้ แต่นี่แหละครับก็แต่หลังจากนั้นก็เป็นจุดเริ่มต้นของเส้นเรื่องถัดมา นั่นก็คือเส้นเรื่องว่าทานายังสุดยอดอยู่ไหม หลังจากที่ทานาเนี่ยไป แพ้เสียแชมป์ ไอ ดับเบิลยู จี พี Inter ให้กับมิโนรุซูซูกิ แล้วก็มีอาการบาดเจ็บจริงๆนะครับ บริเวณที่เข่า บริเวณที่ขา หลังจากนั้น Tanahashi ก็พยายามที่จะ comeback พิสูจน์ตัวเองนะครับ ในศึก New Japan Cup แต่เขาก็แพ้อีก นะครับ แพ้ให้กับแซกเซเบอร์ในรอบชิงอย่างที่บอกไปด้วยการโดนหักขาเหมือนเดิมนะครับ ทำให้ทานาเดินไปท้าชิงแชมป์กับโอกาดะนะครับ ในศึกเรสลิงโดนทากุ แบบไม่มีโมเมนตัมอะไรเลยนะครับ โอกาดะเนี่ยคว้าไมค์มารับคำท้าแล้วก็พูดแบบเหยียดหยันว่า Tanahashi ทำไมมึงอ่อนขนาดนี้วะ มึงแพ้นิวเจแปนคัพทำไมถึงมาท้าชิงแชมป์กับกู มึงไม่มีโมเมนตัมอะไรเลย คิดเหรอว่าจะชนะกูได้จริงๆ ซึ่งสุดท้ายทานาก็แพ้โอกาดะนะครับ ในช่วงเวลานั้นเนี่ยประมาณหลังจากตอนที่แพ้โอกาดะเนี่ยคือช่วงเดือนพฤษภาคม โมเมนตัมของ Tanahashi เนี่ยตกฮวบนะครับ ไม่เหมือนกับคนที่ ป้องกันแชมป์ใน Wrestle Kingdom ป้องกันแชมป์ ไอ ดับเบิลยู จี พี Inter ใน Wrestle Kingdom ได้เลยนะครับ โมเมนตัม ทานาในตอนนั้นเนี่ยแย่มากๆเลยนะครับ แต่ว่าในขณะที่โมเมนตัมนะครับของ Tanahashi เนี่ยกำลังดำดิ่ง ตกต่ำอย่างสุดขีดนะครับ มีนักมวยคนหนึ่ง ที่ก้าวขึ้นมา โมเมนตัมดีสุดๆ จนกลายเป็นแชมป์โลกเลยนะครับ นั่นก็คือเคนนี่โอเมก้านะครับ ซึ่งหลังจากที่โอเมก้าได้แชมป์เนี่ยโอเมก้าก็เหยียดหยามนักมวยญี่ปุ่นนะครับ ว่าเป็นพวกทำงานไม่หนักเท่าเขา ไม่ได้ทุ่มเทเท่าเขา ไม่ได้ทุ่มร่างกายและจิตใจเท่ากับที่เคนนี่โอเมก้าทำนะครับ ซึ่งเป็นเหตุผลทำให้เคนนี่โอเมก้าเป็นนักมวยที่ดีที่สุดในโลก อันนี้เคนนี่โอเมก้าพูดนะครับ แล้วก็โอเมก้าก็บอกว่า มวยปล้ำแบบ Tanahashi เนี่ยมันมันตายไปแล้วนะครับ มวยปล้ำ แบบ work แบบ ของทานาเนี่ยมันจบแล้วหลังจากนี้คือยุคสมัย มวยปล้ำแบบเคนนี่โอเมก้านะครับ มวยปล้ำที่ต้องบุกโจมตีบุกเข้าใส่เล่นงานคู่ต่อสู้นะครับ ซึ่งแน่นอนว่ามันก็เป็นการไปเหยียบเท้า Tanahashi เต็มๆ ซึ่งจริงๆแล้ว ในตามบทของ New Japan ก็ไม่ใช่แค่ Tanahashi ที่ไม่พอใจนะครับนักมวยอย่าง Tanahashi นักมวยอย่างไนโตะต่างก็หมายหัวเคนนี่โอเมก้าเอาไว้ แต่ Tanahashi เป็นคนที่หมายหัวไว้มากที่สุด เขาบอกว่าเขาจะปกป้องศักดิ์ศรีของนักมวยปล้ำญี่ปุ่น ปกป้องศักดิ์ศรีของ New Japan นะครับ แล้วก็ปกป้องศักดิ์ศรีมวยปล้ำของ Hiroshi Tanahashi ด้วย นะครับ นี่ก็เป็นการเริ่มต้นเส้นเรื่องที่สอง นอกจากเส้นเรื่องของ เจ วาย ก็มีเส้นเรื่องกับโอเมก้า จริงๆแล้วก็คือเส้นเรื่องที่สามก็เริ่มไปแล้วนะครับ ก็คือการที่ Tanahashi ไปแพ้โอกาดะในแมตช์ชิงแชมป์ที่ผ่านมา และทานาโดนโอกาดะเหยียดหยามว่าทำไม Tanahashi ถึงอ่อนขนาดนี้นะครับ โอกาดะเนี่ยถึงกับพูดว่า Tanahashi เส้น ไอ ดับเบิลยู จี พี มันยังไกลกับนายนะ ซึ่งเป็นคำที่ Tanahashi เคยใช้ดูถูกโอกาดะเมื่อปี สองพันสิบสอง นะครับ หลังจากนั้นพอเข้าสู่ จี วัน Climax หลังจากทานาไปพัก การปล้ำแล้วก็ไป โปรโมทหนังด้วยนะครับ ไปเล่นหนังด้วย ก็เป็นเนื้อเรื่อง Redemption นะครับของทางด้าน Tanahashi นะครับ Tanahashi กลับมาเก่งมากๆนะครับใน จี วัน แม้ว่าเขาจะแพ้ เจ ไว เพราะว่าโดนโกงก็ตามนะครับ ซึ่ง Tanahashi เนี่ยแพ้ เจ ไว แค่คนเดียวนะ ใน จี วัน ด้วยการแพ้เพราะว่าโดนโกงนะครับ แล้วก็เสมอโอกาดะในวันสุดท้ายนะครับ แต่การเสมอโอกาดะเนี่ยก็เป็นเนื้อเรื่องสำคัญ ทานาต้องการจะชนะโอกาดะให้ได้เพื่อบอกว่าเขาก้าวผ่านโอกาดะในปีนี้แล้วนะครับ แก้แค้นคืนคำดูถูกของโอกาดะ แต่สุดท้ายเขาก็ทำไม่ได้นะครับ ทำได้แค่เสมอใน จี วัน นะครับ ก่อนที่ทานาจะเข้าไปชนะอิบุชินะครับ แล้วก็แน่นอนว่าได้สิทธิ์ชิงแชมป์นะครับ จี วัน แต่ หลังจากนั้นเนี่ยครับหลังจากจบ จี วัน เนี่ยหลังจากที่ทานาชนะอิบูชิครับ เนี่ยก็คือ ผมใช้คำว่าสามเนื้อสามเนื้อเรื่องทั้งหมดที่เหลือเนี่ยคือเนื้อเรื่องที่ทานาจะต้องมาจัดการทั้งหมดนะครับ เริ่มต้นด้วยการกลับไปเจอโอกาดะอีกรอบหนึ่งนะครับป้องกัน สิทธิ์ของผู้ชนะ จี วัน ซึ่งคราวนี้ทานาทำสำเร็จนะครับชนะโอกาดะไปได้นะครับ แล้วก็แน่นอนหลังจากนั้นไปเจอกับเจไว้ต่อนะครับเพราะว่า ชนะมากันคนละครั้งมาเจอกันต่อนะครับซึ่งทานาเอาชนะไปได้นะครับ แล้วก็ปิดท้ายเนื้อเรื่องของทานานะครับด้วยการที่ ทานา ไปเจอกับเคนนี่โอเมก้า ชิงแชมป์โลก ไอ ดับเบิลยู จี พี นะครับ ซึ่งแน่นอนว่าเนื้อเรื่องมันเข้มข้นมากนะครับกับการวัดกันระหว่างมวยปล้ำญี่ปุ่นมวยปล้ำของคนญี่ปุ่นมวยปล้ำแบบ Tanahashi เจอกับเอาไม่ใช่ outsider เจอกับนักมวยปล้ำต่างชาติอย่างเคนนี่โอเมก้านะครับไกจินที่มาพร้อมกับสไตล์การปล้ำของตัวเองและจะยึด control สไตล์มวยปล้ำของญี่ปุ่นให้ได้นะครับซึ่งถ้าคุณฟังเนื้อเรื่องคุณก็รู้อยู่แล้วว่าคนญี่ปุ่นมันต้องชนะอยู่แล้วนะครับและแน่นอน Tanahashi เอาชนะเคนนี่โอเมก้าได้แล้วบอกว่า New Japan ยังเป็นมวยปล้ำของ Tanahashi อยู่ นะครับเป็นเนื้อเรื่องที่ดีมากเพราะทุกวันนี้ New Japan ก็ยังเป็นมวยปล้ำแบบ Tanahashi อยู่นะครับ ทั้งหมดก็คือเนื้อเรื่องที่ยอดเยี่ยมของ Tanahashi นะครับมันไม่ใช่เรื่องง่ายที่คุณจะสร้าง rivalry กับนักมวยปล้ำคนหนึ่งถึงสามเนื้อเรื่องและดีทั้งสามเนื้อเรื่องนะครับทานากับโอกาดะทานากับเจไวแล้วก็ทานากับเคนนี่โอเมก้านะครับผมพูดได้ว่าแค่เนื้อเรื่องตรงนี้ก็แทบจะกินขาดแล้วที่จะทำให้ Tanahashi เป็นนักมวยแห่งปีในปี สองพันสิบแปด นะครับแต่แน่นอนข้อสองเรื่องของแมตช์ไม่ต้องพูดถึงครับทานามีแมตช์ที่ ยอดเยี่ยมหลายๆแมตช์นะครับ แมตช์ที่เจอกับแมตช์ที่เสียแชมป์ให้มิโนรุซูซูกิก็สนุกนะครับ แมตช์ที่แพ้แซ็กเซเบอร์ ในรอบชิง New Japan Cup Final ก็สนุกแมตช์ที่เจอโอกาดะทั้งสามแมตช์สนุกทั้งสามแมตช์นะครับ ในในปีนี้นะแล้วก็ มีแมตช์ที่ทานาไปเจอกับแฮงแมนเพจที่ Ring of Honor นะครับก็ก็ค่อนข้างสนุกค่อนข้างใช้ได้ทีเดียว นะครับ แล้วก็มีแมตช์ที่เจออีกรอบนะครับที่ New Japan ของทานากับแฮงแมนก็ค่อนข้างโอเคแต่ก็ไม่ได้ดีอะไรขนาดนั้นนะครับเพราะแฮงแมนตอนนั้นยังไม่ใช่นักมวยที่ดีขนาดนั้นนะครับแล้วก็แต่แน่นอนว่าแมตช์ที่ดีที่สุดนะครับดีมากๆจนเป็นหนึ่งใน Match of the Year เลยคือ Tanahashi เจอกับโคตะอิบูชิในรอบชิง จี วัน Climax ยอดเยี่ยมมากๆดีมากๆนะครับ ส่วนเรื่องข้อที่สาม Impact ของนักมวยปล้ำเนี่ย ต้องพูดว่า ในปีนั้นเนี่ยด้วยความไม่ได้บังไม่รู้ว่าบังเอิญหรือตั้งใจนะครับทานาเนี่ยไปเล่นภาพยนตร์นะครับ เป็นเรื่องราวของนักมวยปล้ำที่เคยมีชื่อเสียงในอดีต นะครับแล้วก็แต่พอแก่ความนิยมก็ตกลงต้องไปใส่หน้ากากนะครับเป็นนักมวยปล้ำอธรรมคนเกลียดนู่นนี่นั่นแล้วก็น้องคนนั้นก็ต้องต่อสู้เพื่อชื่อเสียงของตัวเองเพื่อให้ได้รับการยอมรับอีกครั้ง ซึ่งมันมาเข้าแก๊ปกับเนื้อเรื่องในสังเวียนมวยปล้ำของทานาพอดีนะครับกับนักมวยปล้ำที่ผ่านจุดพีคของตัวเองมาแล้วแต่พยายามจะสู้นะครับเพื่อ เรียกความนิยมของแฟนเรียก ศักดิ์ศรีของตัวเองนะครับรักษาทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาเคยทำเอาไว้นะครับแล้วก็ประกอบกับ ภาพยนตร์ที่ Tanahashi ไปเล่นเนี่ยก็ดังมากๆนะครับ ดังมากๆที่ญี่ปุ่นนะ มันก็เลยปลุกกระแสของ Tanahashi ขึ้นมานะครับกลายเป็นว่าในปี สองพันสิบแปด แฟนมวยปล้ำเชียร์ Tanahashi มากๆอยากให้ Tanahashi กลับขึ้นมาสู่จุดสุดยอดและกลับขึ้นเป็นแชมป์โลกอีกครั้งนะครับซึ่งมันก็ประจวบเหมาะกับสิ่งที่นิวเจแปนทำนะครับพอทานา ชนะ จี วัน และไปคว้าแชมป์โลกมัน เป็นการครบของเนื้อเรื่องนะครับที่สวยงามมากสำหรับทานา นะครับเรียกได้ว่าแบบเป็นระเบิดเลยนะครับที่ทำให้ทานาได้รับความนิยมอย่างสุดขีดในปีนั้นนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วมันก็เป็น booking คลาสสิกที่เข้ากับกระแสนะครับที่ New Japan ชอบทำกับการ สร้างนักมวยปล้ำสักคนนะครับที่ ครบเนื้อเรื่องนะครับจบในปีเดียวนะครับคุณไปย้อนฟังคลิปเก่าที่ผมพูดถึง เรื่องของโอกาดะก็ได้นะครับมันเป็นเนื้อเรื่องที่จบในปีเดียวนะครับเพื่อให้นักมวยปล้ำไปสู่เนื้อเรื่องถัดไปในปีปีถัดๆไปนะครับ ซึ่งมันง่ายที่จะสร้างกระแสนะครับให้คนอินได้ง่ายนะและที่สำคัญคือเป็นเนื้อเรื่องที่ดีด้วยนะครับไม่ชีพนะครับเป็นเนื้อเรื่องที่ฉลาดแล้วก็ยอดเยี่ยมมากๆนะครับ ไม่ง่ายที่จะทำแต่ว่าถ้าทำแล้วมันดีแน่นอนนะครับ นี่ก็คือเหตุผลที่ทำให้ Tanahashi เป็นนักมวยปล้ำแห่งปีในปี สองพันสิบแปด นะครับ แต่ว่าปี สองพันสิบแปด เนี่ยข้อดีเลยคือไม่ได้มีแค่ Tanahashi คนเดียวที่ ที่ยอดเยี่ยมนะครับแม้ว่า Tanahashi จะเป็นอันดับหนึ่งนะซึ่งเห็นชัดเจนว่าเขาดีที่สุด อันดับสองกับอันดับสามในปีนี้ซึ่งเหมือนทุกคลิปที่ผ่านมาผมจะแถมมาให้นะครับก็ดีมากๆเช่นกันนะครับโดยอันดับที่สองในปี สองพันสิบแปด สำหรับผม คือจอห์นนี่กาแกโนนะครับกาแกโนยอดเยี่ยมมากๆนะครับ แล้วก็จนถึงตอนนี้นะครับกาแกโนเป็นนักมวยคนสุดท้ายนะครับ ที่อยู่ในสังกัดของ ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี นะครับมีสัญญาอยู่กับบริษัท ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี ที่มีโอกาสใกล้เคียงมากที่สุดกับการเป็นนักมวยปล้ำแห่งปีนะครับของผม ปี สองพันสิบแปด กาแกโนยอดเยี่ยมมากแมตช์ดีๆเพียบนะครับ Impact ทำให้ เอ็น เอ็กซ์ ที ดังระเบิด นะครับ เนื้อเรื่องก็ดีนะครับกับการต่อสู้จาก face จนสุดท้ายจบปีกาแกโนกลายไปเป็นอาธรรมนะครับ แต่ก็เหตุผลที่กาแกโนแพ้ Tanahashi ก็เพราะว่าสุดท้ายแล้วคุณภาพของมวยปล้ำอเมริกันมันสู้คุณภาพของมวยปล้ำญี่ปุ่นไม่ได้นะครับ ก็ต้องยอมรับว่าทานาสร้างแมตช์ ได้ดีกว่ากาแกโนแล้วก็เนื้อเรื่องของทานาดีกว่ากาแกโนนะครับ แต่ว่าใดๆก็ตามเหมือนที่ผมบอก เนื้อเรื่องของกาแกโนในปี สองพันสิบแปด มันยอดเยี่ยมมากๆนะครับ ส่วนอีกคนอันดับสามผมเกริ่นไว้ตั้งแต่ คลิปที่แล้วแล้วนะครับ ว่าเป็นผู้หญิงคนแรกและคนเดียวที่เข้ามาอยู่ใน top three ของ Wrestler of the Year ของผมได้ ก็คือเบกกี้ลินนะครับสำหรับเบกกี้ลิน สิ่งเดียวที่ทำให้เขาได้มาอยู่อันดับที่สามคือเรื่องของกระแสนะครับ กระแส The Man คือกระแสที่ ดังที่สุดในโลกมวยปล้ำนะ แบบ แบบ ทั่วไปนะครับ นับตั้งแต่ Yes Movement ของ Daniel Bryan นะครับ The Man คือกระแสที่ ป๊อปแล้วก็โอเวอร์มากที่สุดนะครับ และมันน่ามหัศจรรย์มาก ๆ ที่มันเกิดขึ้นกับนักมวยปล้ำหญิงนะครับ เพราะฉะนั้น ผมเลยให้เบกกี้ลิน ได้อันดับสามในปีนี้นะครับ ก็ทั้งหมดเป็น เรื่องราวนะครับของ Wrestler of the Year The Series นะครับในตอนนี้ในปี สองพันสิบแปด นะครับ ก็ถ้าใคร สนใจนะครับและหรือใครที่สมัคร New Japan World อยู่อยากดูก็ลองไปไล่ดูเรื่องราวของ Tanahashi ในปี สองพันสิบแปด ได้ผมบอกได้เลยว่ามันยอดเยี่ยมมากๆนะครับ แล้วก็ อาจจะทำให้หลายคนเข้าใจว่าทำไม Tanahashi คือหนึ่งในนักมวยปล้ำที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ ตั้งแต่ที่เคยมีมานะครับ ก็วันนี้ก็ลาไปก่อนครับ แต่ว่าจะใบ้ให้ว่าในตอนหน้าผมจะไม่ได้มาต่อในปี สองพันสิบเจ็ด แต่จะข้ามไปที่ปี สองพันสิบห้า ก่อน เพราะว่า คนที่ได้รางวัลนักมวยปล้ำยอดเยี่ยมแห่งปีในปี สองพันสิบห้า ส่งผลต่อ คนที่ได้รางวัลนักมวยปล้ำ ยอดเยี่ยมแห่งปีในปี สองพันสิบหก กับ สองพันสิบเจ็ด นะครับ ก็เดี๋ยวมาพบกันแล้วมารอลุ้นกันครับว่านักมวยปล้ำแห่งปี คลิปหน้าในปี สองพันสิบห้า จะเป็นใคร แต่วันนี้ก็ต้อง ลาเพื่อนๆทุกคนไปก่อน พบกันใหม่โอกาสหน้าครับ สวัสดีครับ